ครัวปลาเขื่อนพี่น้อง ปลาเขื่อนติดด่าง ปูหากินบ่อึดเลยเนาะ ไอ้เฮาปูหาอยู่หากินบ่อึด เขื่อนเฮานี่ เขื่อนลำปาว ปลาเขื่อนลำปาวพี่น้องบ่อึดบ่อยาก ไปดูหาดูได้
มื้อนี้ลงทุน 300
โอ้ย ได้บักหลาย บ่คู่กันซ้ำ
ลงทุน 300 กำไรก็ออกทบครึ่งหั่นล่ะ
นี่
มื้อใดเขาเจ้าได้ปลาหลายก็ 500 600
บ่ได้ว่างก็ไปชั่วโมงมันบ่
แม่น บ่ได้ไปให้เอาหยัง
เออ โพดแล้ว แต่พัดมีลูกสาวนี่ติ ถ้ามีลูกสาวอัน
ไปเอาหญ้ากับอันหาปลามาเฮ็ดแห้งขาย
เออ แลงเฮา ปลามันๆ นี่นะ
แม่น
คัดใส่พร้อม
อันนี้เฮาบ่คัดดิป้า เฮาเอามานำกันจังซี่เลย บ่เลือก เพราะว่า 12 โล 12 โลสิเขาเจ้าก็นำ 10 โล เขาเจ้าก็ลดให้เฮาอยู่ ลดให้เฮา 2 โล
บ่ได้ไปซื้อถุงโดนแล้ว เขาเจ้าเลี้ยงปลาใหญ่ เขาเจ้าก็มีอันนี้แหละตากเต็ม บ่พอขาย จองหมดแล้ว
แม่น
เพราะเขาเจ้ามีลูกค้าประจำส่งไหม
ประจำ อันนี้ก็ส่งไปร้านตำบักหุ่งนี่เขาสั่งเป็นพันเลย
เออ นี่พี่น้อง คั่วล้างน้ำเกลือ
มันตัน
เออ แขนมันตัน ยามเขามาก็แข็งก็ดีคือกัน
แม่น บ่เคยใส่เสียไหม
เขาก็แช่จั่งซี้แหละ ใส่จั่งซี้แหละ อันนั้นกับเกลือ
แค่แช่น้ำเกลืออย่างเดียว ปลาอันมัน โอ้ คนกินดี
แม่น
ผู้บ่ค่อยได้กินเขาเจ้าก็ซื้อดีเนาะ
มีดคมๆ ซะเลยเนาะ ไป เฮ็ดจนชินแล้ว ดูเฮ็ดดูได้หมองเอ้ย อาชีพอิสระซ้ำเนาะ
ที่แรกข้อยมาเฮ็ดเบิ่งล่ะ วันนี้ก็เลยเฮ็ดต่อๆ มาเลย
เออ
เทิงเจ้าของก็บ่ค่อยได้ไปรับจ้างนำหมู่ ก็เอานี่มาเฮ็ดดีกว่า
แม่น อยู่เฮือนอยู่ซาน เป็นหมู่ยายอยู่นี่แหละ ลานี่ยายไปจับหยังก็บ่ได้คือกัน
มื้อนี้บ่ได้เงินเด้ มื้อนี้มื้ออื่นถึงจะเป็นมื้อได้เงิน
เออ มื้อเฮ็ดเนาะ
เออ
เออ
ปลาสิบ่มีขี้ที่เฮาปิ้งแซ่บๆ คือหยัง
เออ ถ้าเอาไปปิ้งมื้อนั้นมันแหม
น้ำมันเดือดๆ เฮาลงทอดจวด
ไฟลุก ไฟลุกพู้นแหล้ว
แม่น
อาชีพบ่ยากบ่ง่ายพี่น้องเอ้ย อยู่ใกล้เขื่อน หน้าฝนก็ขึ้นโคกเห็ด เออ เห็ดนำ ปลานำ มื้อ กินเบิดบ่เป็น
ในเมืองเขาบ่ต่อแล้ว เขาหากินยากเนาะ เงิน 100 หนึ่ง ได้กินหลาย
เออ จั่งซี้ล่ะ เฮาก็แล้วก็ไปหมักไปตากกันละบัดนี้ ตากพุ่นละพี่น้อง ตากอยู่เทิงดง สูงๆ พุ่น ตาก เบิดนี่แหละ ปลาบ่อ